เหรียญมี 2 ด้านเสมออยู่แล้ว ทุกยาหลาย ๆ ตัวก็มี 2 ด้านที่เป็นประโยชน์ และก็ด้านที่ก่อให้เกิดโทษ ผมยกตัวอย่างเป็นยาที่คนไทยชอบกินกันบ่อย ยาคลายกล้ามเนื้อ เช่น ยาที่ชื่อว่าไดโคลฟีแนคหรือยากลุ่มที่เราชื่อว่าบรูเฟนเป็นยาที่ยอดฮิตในการแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนั่นเอง ข้อดีเขามีหลากหลายครับ ช่วยแก้ปวดกล้ามเนื้อ แต่บางครั้งเนี่ยเวลาเราไปซื้อตามร้านขายยา แล้วเราไม่ได้ใส่ใจเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหา ด้านที่ 1 ทานมากเกินไป หรือเราทานไม่ตรงเวลา จะก่อให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ หรือบางคนกระเพาะทะลุก็อาจเกิดได้ ข้อที่ 2 มันก่อให้เกิดไตวายฉับพลันกินปริมาณมาก ดื่มน้ำน้อย มีหลายเคสนะครับก็เสียชีวิต ข้อที่ 3 บางครั้งเนี่ยความดันโลหิตที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็หัวใจที่ผิดปกติ ข้อที่ 4 เกล็ดเลือดที่แข็งตัวยาก หรือเกล็ดเลือดเนี่ยมันไม่เกาะกันเป็นก้อน ก็จะเกิดปัญหาเรื่องของเลือดออกได้ง่ายมากขึ้น ข้อที่ 5 ผลกระทบต่อตับที่อาจเกิดได้ รวมไปถึงเรื่องของการแพ้ยาที่หลาย ๆ คนเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการบริหารยาให้ถูกต้องเป็นเรื่องที่สำคัญ ทุกครั้งที่จะกินยาตัวนี้นะครับ ลองอ่านฉลากข้างหลังให้ดี ๆ หรือสอบถามกันมาได้เหรียญเนี่ยมันมีทั้ง 2 ด้าน ยาก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย